นะคะ ปวดปวดเข่าใช่ไหมอยากรู้ทำยังไงดีขึ้นนะคะ ฟังคลิปนี้เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะท่าดานะคะ พบกับกันอีกแล้วนะคะ พบกันนะคะ ทักทายในยามเย็นนะคะ วันนี้ก็นั่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้าเนาะก็อยากจะมาเอ่อแนะนำนะคะ เกี่ยวกับผู้ที่มีปัญหาปวดเข่านะคะ เดินเหินไม่คล่องเนี่ย เดินมีเสียงก๊อบแก๊บเข่าตึงเดินลำบากนะนะคะ ปวดเข่าใช่ไหมอยากรู้ทำยังไงดีขึ้นนะคะ ฟังคลิปนี้เลยนะคะ ก็นะคะ อาการปวดเข่านะคะมันเกิดจากน้ำไขข้อบริเวณข้อต่อหมดลงนะคะ ก็เลยทำให้กระดูกของท่านนะคะ เกิดการเสียดสีนะคะ นึกภาพตามนะคะ เวลาที่น้ำไขข้อเราลดลงอะค่ะ กระดูกมันเกิดการเสียดสี มันก็เลยทำให้เวลาเรามีการเคลื่อนไหวมันจะมีอาการเจ็บมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อบริเวณต่างๆเนี่ยพอมีการเสียดสีกันนะคะ ท่านจะมีอาการเจ็บปวดหลายๆคนน่ะก็จะได้ยินเสียงกุ๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในหัวเข่า หลายๆคนเส้นก็ตึงเดินเหินลำบากลุกนั่งลำบากนะคะ วันนี้นะคะพวกมีผลิตภัณฑ์ดีๆ ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะเคยทานมาแล้วนะคะ แล้วก็เห็นผลชัดเจนอยู่แล้วแหละนะคะ ลูกค้าที่บุ๊กไปรีวิวเนี่ยหลายทางหลายคนก็ยังลังเลอาจจะดูไว้ก่อนนะคะ อาจจะปวดจริงแหละ แต่ยังไม่ตัดสินใจนะคะ วันนี้นะคะบุ๊กก็จะมาไขข้อข้องใจว่า ทำไมทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนแล้วอาการปวดเข่าถึงดีขึ้นนะคะ ตัวดีบูนนะคะ เรารังสรรค์สารสกัดที่บำรุงข้อต่อเพิ่มน้ำไขข้ออ่ะเพิ่มน้ำไขข้อตรงนี้เลยนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ อาการปวดเข่าเนี่ยมันเกิดจากน้ำไขข้อหมดลงนะคะ น้ำไขข้อในหัวเข่าหมดลงทำให้กระดูกเกิดการเสียดสี ฉะนั้นมีอาการเจ็บขึ้นมาอ่ะทำยังไงล่ะในเมื่อร่างกายเรานะคะ น้ำไขข้อหมดลงเราก็ต้องควรเติมสารอาหารที่เพิ่มน้ำไขข้อซึ่งในดีบูนตัวนี้นะคะ ใส่สารสกัดที่บำรุงข้อต่อเพิ่มน้ำไขข้อถึงเจ็ดชนิดลงไปนะคะเจ็ดชนิดทุกคนได้สินค้าเกรดพรีเมียมคุณภาพดีพร้อมดูดซึม เพราะว่าเป็นแบบชงดื่มนะคะ พร้อมดูดซึมเข้าไปซ่อมแซมได้ไวมากนะคะ ไวมากจริงไหมนะคะ ดูจากรีวิวลูกค้าได้เลยนะคะ ดีบูนโด่งดังมากๆ สินค้าทานแล้วเห็นผลชัดเจนนะคะบุกขายดีมากส่งทุกวันลูกค้าเก่าสั่งซ้ำ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็กินน้อยเห็นผลไวลูกค้าชอบนะคะ ทานง่ายด้วยไม่ขมไม่คาวรสจืดนะคะอ่ะนะคะ ใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ ไม่เพียงปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขา ปวดหลัง ปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุน ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพียงชงดื่มวันละหนึ่งซองเท่านั้นหลังอาหารเช้านะคะ ทานต่อเนื่องหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็ดีขึ้นได้สุขภาพกลับคืนมาตั้งแต่เดือนแรกก็คือประมาณ สามสิบ ซองนะคะ แต่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ไวมาก บางราย สิบห้า ซองรู้เรื่องอ่ะจริงๆ กินก่อนหายปวดก่อนนะคะลังไม่ต้องลังเลแล้วค่ะ สั่งเลยตัวนี้ดีมาก บอกเลยใครกินก่อนหายปวดก่อน ใครยังรอยังลังเลก็อาจจะทนกับความปวดหน่อยนะ อ่าดีบูนนะคะ ตัวนี้เป็นแบบผงชงดื่มดีบูนมีสองชนิดนะคะ จะมีดีบูนแบบผงตะกี้ที่รีวิวไปแล้ว และตัวดีบูนแบบแคปซูลนะคะ ถ้าเป็นแคปซูลหนึ่งกล่องจะมีสามสิบเม็ดนะคะสำหรับแคปซูลเนี่ยบุ๊กจะแนะนำให้สำหรับผู้ที่เน้นบำรุงหลังจากที่เราดีขึ้นจากอาการปวดข้อปวดเข่าต่างๆแล้วนะคะ เราเน้นบำรุงเพื่อไม่ให้เกิดความเสื่อมแนะนำทานดีบูนแบบแคปซูลหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะ ทานวันละหนึ่งเม็ดก็จะป้องกันความเสื่อมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะ และหลายๆคนก็สงสัยอีกว่าทานดีบูนปลอดภัยไหมนะคะ มั่นใจได้เลยของเราเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีอย.ค่ะ จะจำหน่ายมาแล้ว สิบสาม ปี สินค้าไม่ดีจริงไม่อยู่เดินนานขนาดนี้ที่สำคัญนะคะ ลูกค้ารีวิวทั่วประเทศเลย และบุ๊กก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทย มั่นใจในสินค้าได้เลยค่ะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ มั่นใจในสินค้านะคะ สั่งเลยค่ะ สั่งเลย แล้วก็สั่งกับบุ๊กนะคะ จะเป็นเบอร์นี้เท่านั้น ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ย้ำอีกทีนึงนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง จำง่ายนะคะ ลงท้ายด้วย แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ได้คุยกับบุ๊กแน่นอนนะคะ โทรมาตอนนี้นะคะ บุ๊กมีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะ ก่อนปรับราคาสั่งเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ วันนี้บุ๊กต้องขอตัวไปแล้ว แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย